กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยโสธร ขอสรุปผลการดำเนินงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ประสานการปฏิบัติที่หนึ่ง งานด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหาความมั่นคง สถาบันหลักของชาติ การพัฒนาด้านการเมือง ความรักความสามัคคีปรองดองของคนในชาติ และการเสริมสร้างความมั่นคงของมนุษย์ จัดการตามแผนงาน โครงการจำนวน ห้า กิจกรรมที่สำคัญดังนี้ งานการเสริมสร้างความมั่นคงสถาบันหลักของชาติ จากกิจกรรมปราชญ์ร่วมใจ สรรสร้างไทยเป็นหนึ่ง อบรมองค์ความรู้ของปราชญ์เพื่อความมั่นคงไปสู่ประชาชนในพื้นที่ ณ ศูนย์เรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่ ประจำตำบลกุดชุม อำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธร ผลสัมฤทธิ์ที่ได้ ผู้เข้าร่วมได้รับความรู้จากปราชญ์เพื่อความมั่นคงต้นแบบ และเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกัน เกิดเครือข่ายปราชญ์ที่มีประสิทธิภาพ รับมอบปัจจัยการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว เพื่อพัฒนาอาชีพ ยกระดับความเป็นอยู่ของชุมชนให้ดียิ่งขึ้น จัดกิจกรรมขยายผลโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ อบรมให้ความรู้เกี่ยวกับโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หลักการทรงงาน หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เกษตรทฤษฎีใหม่ ประวัติศาสตร์ชาติไทย และส่งเสริมอาชีพให้กับผู้เข้ารับการอบรม ร่วมกับปราชญ์เพื่อความมั่นคง และหน่วยงานในพื้นที่ ณ หอประชุมวิทยาลัยชุมชนยโสธร ตำบลสำราญ อำเภอเมืองยโสธร ผลสัมฤทธิ์ผู้เข้าร่วมโครงการมีความเข้าใจ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ และได้มอบปัจจัยการผลิตเป็นต้นทุนของกลุ่ม สู่การต่อยอดภูมิปัญญาจากสานไม้ไผ่ เป็นอาชีพทางเลือกใหม่ไปไกลสู่สากล กิจกรรมบวรร่วมใจ สร้างชุมชนคุณธรรม บรรยายสร้างจิตสำนึกความเป็นไทย และการฝึกอบรมพัฒนาจิตใจสร้างจิตสาธารณะ สร้างค่านิยมการเป็นพลเมืองดี ณ วัดบ้านเตาไห ตำบลศรีฐาน อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร ผลสัมฤทธิ์นักเรียนมีจิตสำนึก มีความกตัญญูกตเวที มีคุณธรรมจริยธรรม นำสู่จิตอาสาพัฒนาบริเวณวัดบ้านเตาไหให้สะอาดสวยงาม กิจกรรมศาสตร์พระราชาจากชุมชนสู่โรงเรียน ดำเนินการที่โรงเรียนบ้านหนองบาก ตำบลกระจาย อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร ส่งเสริมการเลี้ยงไก่พันไข่ การเลี้ยงปลาดุกในบ่อซีเมนต์ การปลูกพืชผักปลอดภัย เพื่อให้ครูนักเรียนและชุมชน ร่วมกันสืบสานรักษาต่อยอด น้อมนำศาสตร์พระราชามาปรับใช้ได้อย่างเป็นรูปธรรมงานเสริมสร้างความรักความสามัคคีปรองดองของคนในชาติ กิจกรรมการสานเสวนา ส่งเสริมการมีส่วนร่วมและปรึกษาหารือกลุ่มอาชีพ จัดเวทีสานเสวนาแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน ให้กับกลุ่มเกษตรกร ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ ตำบลเชียงเพ็ง อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร ซึ่งผู้เข้ารับการอบรมได้รับความรู้เกี่ยวกับบทบาท กอรมน หน้าที่พลเมือง และปลูกผักไฮโดรโปนิก ทั้งนี้ได้แสดงความคิดเห็น นำเสนอปัญหาในการประกอบอาชีพ นำสู่แนวทางการแก้ไขปัญหา และรับมอบปัจจัยการผลิต เพื่อลดต้นทุนการผลิต และขยายผลเป็นอาชีพทางเลือกใหม่ ศูนย์ประสานการปฏิบัติที่สอง งานเสริมสร้างความมั่นคงทางสังคม เช่น ปัญหายาเสพติด แรงงานต่างด้าว ผู้หลบหนีเข้าเมือง การค้ามนุษย์ การจัดระเบียบทางสังคม และความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ดำเนินกิจกรรมงานป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ และงานบริหารจัดการผู้หลบหนีเข้าเมือง จัดชุดปฏิบัติการแก้ไขปัญหาผู้หลบหนีเข้าเมือง กลุ่มแรงงานต่างด้าว โดยร่วมบูรณาการร่วมกับแรงงานจังหวัดยโสธร ตรวจคนเข้าเมืองและปกครองจังหวัดยโสธร ลงพื้นที่ตรวจแรงงานต่างด้าว เก้า อำเภอ คืออำเภอเมืองยโสธร อำเภอค้อวัง อำเภอไทยเจริญ อำเภอกุดชุม อำเภอเลิงนกทา อำเภอป่าติ้ว อำเภอคำเขื่อนแก้ว อำเภอมหาชนะชัย และอำเภอไทยเจริญ พบมีแรงงานต่างด้าว หกสิบสอง คน แยกเป็นสัญชาติลาว สี่สิบเอ็ด คน เมียนมา สิบสอง คน และสัญชาติกัมพูชา เก้า คน ไม่พบผู้กระทำผิดกฎหมายแต่อย่างใดกิจกรรมการเสริมสร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน โดยร่วมบูรณาการกับสำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัด ฝ่ายปกครองจังหวัดยโสธร และป่าไม้จังหวัดยโสธร ผู้นำชุมชนในพื้นที่ ลงพื้นที่ สาม อำเภอ คืออำเภอเมืองยโสธร อำเภอเลิงนกทา และอำเภอป่าติ้ว จำนวน สี่ ครั้ง เพื่อแก้ไขปัญหาให้กับประชาชน เช่น การตัดไม้ยางยืนต้นตายไม่ให้ล้มทับบ้านเรือน การปักหมุดแบ่งเขตพื้นที่สาธารณะ และพื้นที่สปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง ให้ทราบขอบเขตพื้นที่แบ่งเขตที่ชัดเจน ผลการปฏิบัติ ประชาชนมีความพึงพอใจที่ได้รับการแก้ไขปัญหาอย่างทันท่วงที ชุมชนมีความเข้มแข็ง สามัคคีปรองดอง อยู่ดีกินดีและมีความสุขศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ สาม งานด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหาการก่อการร้าย และอาชญากรรมข้ามชาติ การละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา ประสานข้อมูลการปฏิบัติ กับสถานีตำรวจภูธรเมืองยโสธร ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดยโสธร และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการจับกุมบุคคลต่างด้าวสัญชาติจีน ลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายจำนวน แปด คน พร้อมโทรศัพท์มือถือจำนวน เก้าสิบเอ็ด เครื่อง และคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก โดยมีผู้นำพาเป็นคนไทยจำนวน สอง คน บนรถยนต์โดยสาร สายกรุงเทพเขมราชโพไซ ที่บริเวณสถานีขนส่งจังหวัดยโสธร และรายงานข้อมูลให้หน่วยเหนือทราบเพื่อดำเนินการต่อไป ศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ สี่ งานด้านการป้องกันบรรเทาสาธารณภัย ความมั่นคงทางพลังงาน อาหาร น้ำ การพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จัดกิจกรรม สี่ โครงการดังนี้ หนึ่ง โครงการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย กิจกรรมเตรียมการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ของกอรมน โดยจัดชุดปฏิบัติการชุดละ หก คน ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์ ประสานงานและเสริมการปฏิบัติ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเตรียมการป้องกัน และบรรเทาสาธารณภัย ร่วมกับหน่วยงานและเครือข่ายภาคประชาชนในพื้นที่ จำนวน ห้า วัน พื้นที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลศรีฐาน โพไซ อำเภอป่าติ้ว องค์การบริหารส่วนตำบลหนองแหน ห้วยแก้ง อำเภอกุดชุม เทศบาลตำบลกุดเชียงหมี เทศบาลตำบลบุ่งค้า อำเภอเลิงนกทา องค์การบริหารส่วนตำบลบึงแก องค์การบริหารส่วนตำบลสงยาง อำเภอมหาชนะชัย องค์การบริหารส่วนตำบลกุดน้ำใส องค์การบริหารส่วนตำบลฟ้าหวน อำเภอค้อวัง เพื่อให้เกิดการประสานงาน และบูรณาการเตรียมความพร้อม การป้องกันบรรเทาสาธารณภัยทุกภาคส่วนในพื้นที่เป้าหมาย ลดการสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนจากภัยพิบัติ สอง โครงการการเสริมสร้างความมั่นคงด้านทรัพยากรธรรมชาติ กิจกรรมการเพิ่มประสิทธิภาพ ด้านป้องกันปราบปรามการบุกรุก และทำลายทรัพยากรธรรมชาติ โดยจัดชุดลาดตระเวนไม่น้อยกว่า หก คน ประกอบด้วยพลเรือน ตำรวจ ทหาร และเจ้าของพื้นที่ป่า จำนวน สอง ครั้ง ครั้งละ สิบ วัน รวม ยี่สิบ วัน ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติ ภูสะดอกบัว เขตยโสธร และหน่วยป้องกันรักษาป่ายศหนึ่ง สอง สาม และ ยี่สิบเจ็ด ป่าสงวนแห่งชาติ ผลการดำเนินงาน ตรวจพบการบุกรุก พื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ นำข้อมูลที่ถูกตรวจพบ ส่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดการป้องกันการบุกรุกพื้นที่ป่า และลดการลักลอบตัดไม้ทำลายป่าต่อไป กิจกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานตามแผนแม่บท แก้ไขปัญหาการทำลายทรัพยากรป่าไม้ การบุกรุกที่ดินของรัฐ และการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน จัดชุดตรวจติดตามและประเมินผล การปฏิบัติงานของหน่วยงานภายในพื้นที่จังหวัดยโสธรจำนวนหนึ่งชุด ครั้งละ ห้า คน ดำเนินการ ณ หน่วยป้องกันรักษาป่าที่ยศหนึ่ง ดงปอ ดงบางอี องค์การบริหารส่วนตำบลบุ่งค้า หน่วยป้องกันรักษาป่าที่ยศสอง องค์การบริหารส่วนตำบลคำน้ำสร้างหน่วยป้องกันรักษาป่าที่ยศสาม โคกนาโก องค์การบริหารส่วนตำบลพระเสา อำเภอมหาชนะชัย ผลการปฏิบัติ หน่วยงานหลัก สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดยโสธร หน่วยที่กำหนดในแผนแม่บท และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีความพร้อมในการประเมิน สาม โครงการการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช เพื่อความมั่นคงด้านอาหาร จัดประชุมเครือข่ายเกษตรกรและประชาชน ที่ได้รับการแจกจ่ายเมล็ดพันธุ์พระราชทาน โดยพิจารณาคัดเลือกเครือข่ายระดับตำบล อำเภอ และจังหวัด จำนวน สามสิบ คน ณ ห้องประชุมโรงแรม ก่อข้าวคันทรีรีสอร์ท อำเภอเมืองจังหวัดยโสธร เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับการเพาะปลูก และเก็บรักษาเมล็ดพันธุ์ สาธิตการคัดเลือกเมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพเพื่อขยายพันธุ์ สร้างความเข้าใจถึงปัญหาความมั่นคง ด้านอาหาร และแนวคิดการเก็บรักษาเมล็ดพันธุ์พืชที่เหมาะสม กับพื้นที่ในระดับครัวเรือนและชุมชน พร้อมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นติดตามความคืบหน้า รับทราบปัญหาเกี่ยวกับการเก็บสำรองเมล็ดพันธุ์ หาแนวทางแก้ไขปัญหา ผลการดำเนินงานมีการเก็บสำรองเมล็ดพันธุ์และแลกเปลี่ยนพันธุกรรมพืชในพื้นถิ่นที่ดีไว้ใช้ในยามวิกฤตของเครือข่ายเกษตรกร สี่ โครงการการเสริมสร้างความมั่นคงด้านสิ่งแวดล้อม กิจกรรมติดตามและตรวจสอบการแก้ไขปัญหาความมั่นคงด้านสิ่งแวดล้อม จัดชุดปฏิบัติการลงพื้นที่เพื่อติดตามสถานการณ์ อำนวยการ ประสานงาน เสริมการปฏิบัติตรวจสอบการแก้ไขปัญหาความมั่นคง ด้านสิ่งแวดล้อม ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ เช่น เทศบาลเมืองยโสธร ร้านวงพาณิชย์ ชุมชนเทศบาลสามเมืองยโสธร ผลการปฏิบัติเกิดการประสานงานและบูรณาการร่วมกับทุกภาคส่วน ส่งผลให้สามารถจัดการกับปัญหาความมั่นคงด้านสิ่งแวดล้อมได้ อย่างมีประสิทธิภาพ สำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์ความมั่นคง งานด้านความมั่นคงภายในราชอาณาจักร ดำเนินการตามสภาความมั่นคงแห่งชาติ ภายใต้นโยบายและแผนความมั่นคงที่ สิบเจ็ด การเสริมสร้างความมั่นคงเชิงพื้นที่ตามโครงการกำกับติดตามและประเมินผล แผนตำบลมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน กำหนดภัยคุกคามประเด็นปัญหาไว้ สิบ ด้านได้แก่ หนึ่ง การเสริมสร้างความมั่นคงสถาบันหลักของชาติ สอง การเสริมสร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินและความมั่นคงของมนุษย์ สาม การป้องกันและปราบปรามยาเสพติด สี่ การป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ห้า การรักษาความมั่นคงด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม หก การเสริมสร้างสุขภาวะ การสาธารณสุขระดับตำบลและโรคอุบัติใหม่ เจ็ด การป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์และผู้หลบหนีเข้าเมือง แปด การรักษาความมั่นคงด้านพลังงานอาหารและน้ำ เก้า การสร้างความมั่นคงด้านอาชีพและรายได้ สิบ ความมั่นคงทางไซเบอร์ โดยขับเคลื่อน สี่ กิจกรรมดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมการแจ้งเตือนและประเมินแนวโน้ม ภัยคุกคาม ประเด็นปัญหา จัดประชุมหน่วยงานระดับจังหวัดที่เกี่ยวข้อง เพื่อสร้างระบบการแจ้งเตือนและวิเคราะห์ภัยคุกคาม ประเด็นปัญหาความมั่นคง สิบ ประเด็น ณ ห้องประชุมสุนทรราชเดชชั้นสอง เพื่อประสานการปฏิบัติ การจัดทำประกาศจังหวัด การคัดเลือกพื้นที่เป้าหมายของโครงการ รวมทั้งพิจารณาแต่งตั้งคณะทำงานระดับจังหวัด เพื่อติดตามประเมินผลการขับเคลื่อนตำบล มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน การตรวจพื้นที่เพื่อประเมินสภาพแวดล้อมและประเมินภัยคุกคาม เพื่อยืนยันประเด็นปัญหาตามประกาศของจังหวัด ร่วมกับผู้นำในพื้นที่เป้าหมาย เพื่อให้ได้ประเด็นปัญหาของตำบล จัดประชุมเพื่อจัดทำประมาณการภัยคุกคาม โดยสรุปประเด็นปัญหาภัยคุกคาม ต่อความมั่นคงในพื้นที่ และจัดลำดับความสำคัญของปัญหา ณ ห้องประชุมสำนักงานป้องกัน และบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดยโสธร สอง กิจกรรมการขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการและแผนงานโครงการ จัดการประชุมเชิงปฏิบัติการส่วนราชการเพื่อขับเคลื่อน แผนปฏิบัติการและแผนงานโครงการรองรับภัยคุกคาม ประเด็นปัญหาระดับตำบลในพื้นที่ตำบลเป้าหมาย ในรูปแบบการเสวนาประชาคม เพื่อชี้ประเด็นปัญหากำหนดแนวทางร่วมกัน นำไปสู่การจัดทำแผนงาน โครงการตามแนวทางแก้ไขร่วมกันใน หก ตำบลคือ ตำบลห้วยแก้ง ตำบลหนองแหน อำเภอกุดชุม ตำบลศรีฐาน ตำบลโพไซ อำเภอป่าติ้ว ตำบลทุ่งนางโอก ตำบลทุ่งแต้ อำเภอเมืองยโสธร สาม กิจกรรมการเสริมสร้างความตระหนักรู้ความเข้าใจ และการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนจากกิจกรรมเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจและสร้างภูมิคุ้มกันในการป้องกันและแก้ไขปัญหาความมั่นคงโดยร่วมกับแกนนำมวลชนในพื้นที่ตำบลเป้าหมายสร้างความเข้าใจความตระหนักรู้ในภัยคุกคามความมั่นคงในพื้นที่กำหนดหน้าที่การดำเนินการตามแผนซักซ้อมนำแผนปฏิบัติการรองรับภัยคุกคามมาทบทวนความเข้าใจให้กับประชาชนทุกภาคส่วนตระหนักและร่วมกันป้องกันแก้ไขในหกตำบลเช่นตำบลศรีฐานตำบลโพไซตำบลห้วยแก้งตำบลหนองแหนตำบลทุ่งแต้เป็นต้นและนอกจากนี้ยังได้จัดกิจกรรมฝึกทบทวนหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเองณวัดบ้านปราอีตำบลนาแกอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรจำนวนสามสิบคนในห้วงวันที่ สี่ถึงหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเพิ่มพูนประสิทธิภาพเกิดการตื่นตัวเกิดการเตรียมพร้อมทบทวนการใช้อาวุธการบำรุงรักษาและยุทธวิธีในด้านการรักษาความปลอดภัยความสงบเรียบร้อยเป็นหมู่บ้านพัฒนาต้นแบบในการบริหารงานหมู่บ้านประสานหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ห้าสิบเอ็ดสำนักงานพัฒนาภาคห้าหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยเข้าสำรวจการขุดลอกแหล่งน้ำในพื้นที่ตำบลศรีฐานอำเภอป่าติ้วซึ่งเป็นตำบลเป้าหมายตามแผนงานตำบลมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และตามนโยบายไม่ท่วมไม่แล้งเพื่อบรรจุเข้าแผนงานโครงการให้ได้รับการช่วยเหลือต่อไป สี่ กิจกรรมการติดตามและประเมินผลและแผนงานโครงการในห้วงต่อไปจะดำเนินการในห้วงเดือนเมษายนถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีและมุ่งสู่เป้าหมายประเทศชาติมั่นคงประชาชนมีความสุขกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยโสธรขอจบการบรรยายแต่เพียงเท่านี้